สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์สารพัดมุมมองจากคนมองหลายมุมกับ ยุแยงตะแคงเล่า ใน อี พี นี้นะคะ เราอยากมาคุยกันเรื่อง gut feeling หรือถ้าจะเรียกเป็นภาษาไทยก็คงจะประมาณ sense หรือความรู้สึกข้างในของเราเอง บางทีก็คล้ายลางสังหรณ์ก็ได้นะคะ แต่สำหรับเราถ้า gut feeling มีเหตุผลประกอบ มันก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจได้เหมือนกัน เพื่อนๆเคยไหมคะ ที่ได้ไปที่ไหนสักที่ แล้วความรู้สึกแรกบอกเราว่าที่นี่แหละ หรือว่าไม่ใช่แล้วล่ะ กับคนก็เหมือนกันนะคะ บางคนเจอกันแค่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีแน่ๆ แต่ก็ต้องยอมรับกันนะคะว่า gut feeling อาจไม่ได้ใช้ตัดสินใจได้ทุกเรื่อง เพราะมันเป็นความรู้สึกที่เราบรรยายเหตุผลชัดๆไม่ได้ พอบอกคนอื่นว่า เอ๊ะ เราว่ามันใช่ เขาก็อาจจะมองว่าไม่มีเหตุผล ที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เราเพิ่งเริ่มประสบการณ์ใหม่ในสถานที่ใหม่ แล้วอยู่ๆ gut feeling มันก็ทำงาน บอกเราว่า ไม่แน่ใจนะว่าเราจะเข้ากับที่นี่ได้หรือเปล่า จริงๆสองสัปดาห์มันก็เร็วไปนะคะ ที่จะตัดสิน เราเลยพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองว่า อาจจะยังไม่ชิน หรือใจแคบไปหน่อย เลยคิดว่าขอเปิดใจกว้างๆให้โอกาสตัวเองอีกสักหน่อย ก่อนที่จะตัดสินใจว่า gut feeling ที่รู้สึกมันถูกต้องไหม สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คืออยู่กับปัจจุบันค่ะ พยายามทำให้ดีที่สุดในแต่ละวัน เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเราเป็นยังไง อย่างน้อย ตอนนี้เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ โฟกัสตรงนี้ดีกว่าค่ะ เพราะถ้ามัวไปกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราก็คงไม่มีความสุขจริงๆ เพื่อนๆเชื่อใน gut feeling ของตัวเองมากขนาดไหนคะ มาแชร์กันหน่อยนะคะ ขอบคุณที่อยู่กันฟังกันจนจบค่ะ ถ้าชอบหรือมีประสบการณ์ หรือมีประเด็นอะไรที่อยากชวนคุย แนะนำเข้ามาได้เสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับยุแยงตะแคงเล่า เพราะมุมของเราไม่ได้มีมุมเดียว และมุมของคุณล่ะคะ สำหรับวันนี้ บาย